Hello สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cookierun Kingdom นะ วันนี้จะมาทำอะไรฮะ วันนี้จะมาตามล่าคุกกี้รสมัทฉะกันนะ ซึ่งเป็นคุกกี้ล่าสุดที่อัปเดตเข้ามานะ ก็มาดูกันว่าจะดวงเกลือเหมือนไอตัวก่อนหน้านี้หรือเปล่าอะฮะ ก็หวังว่าจะดวงดีฮะ เพราะฉะนั้น มา เรามาเริ่ม roll ที่1ลุย หวังว่าอย่าเกลือแบบตัวที่แล้วเลยไออัศวินเมอร์คิวรี่อ่ะเกลือมากเลยนะไอตัวนั้นอ่ะ โอ้ได้มา4เศษฮะ ได้อยู่ได้อยู่ โอเค ไป มาโดนมาตัวเดียว มีลุ้น ยังมีลุ้นอยู่ โอ้ตาแดง skip เลย โอ้ได้หินนี่ฮะ ราชินีน้ำแข็งมาอีก2เศษ อ่ะ roll ที่3การันตี ออกแล้วป้ามัทฉะ รู้สึกเหมือนแบบมันจะเหมือนคลิปที่แล้วเลยที่แบบเราได้ epic บ่อยมากแต่นอกตู้หมดนะฮะ โอเคหวังว่าจะไม่นอกตู้นะตัวนี้หวังว่าจะมาแบบกันมาหากันง่ายๆนะฮะ อ้าวยังไม่มามันช้าจังวะ มา มัทฉะ โอ้โห ลิลลี่เห็นคุณเขา คือกะจะเอา5ดาวเลยเหรอตัวเนี้ย <laughs> ถามจริงกะจะเอา5ดาวเลย คือได้ตลอดเลยฮะดูดิ อีก7เศษก็ขึ้น5ดาวแล้ว สงสัยมันอยากขึ้น5ดาวครับตัวนี้ โอเคเลย ถ้าสมมติมาอีก7เศษก็จัดให้ฮะเพราะมันขึ้น5ดาวให้เผลอๆอ่ะเดี๋ยวทำขึ้น10ดาวเลยเอาปะล่ะ <laughs> โอเค ตาแดงเรียบร้อย โหได้มาอีก4เศษฮะตอนนี้11เศษแล้วเก็บเศษครบปะเนี่ยมัชชะฮัลโหลโอ้รอบนี้ พอมดโดดมาเกลือ โอเคโลต่อมาโอเคการันตี epic มัชฉะกูว่าไอ้ล่ะกูว่าเราออกมัชฉะให้กูนะตอนนี้รู้สึกว่าช่วงหลังๆมาเราสุ่ม Cookierun Kingdom แล้วเราเกลือมากโอ้ได้2ตัวโอเคไม่เกลือถือว่าใช้ได้นะได้มา2ตัว มาดูกันว่า2ตัวเราจะได้คุกกี้มัทฉะหรือเปล่านะเพราะว่าจาก ช่วงที่ผ่านมานะ2ตัวก็ไม่ค่อยออกตัวหน้าตู้เท่าไหร่ แต่ผมหวังว่ามันจะใช่แล้วออกมาเป็นมัทฉะในทันทีนี้เดี๋ยวผมจะ ฮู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  นะฮะได้เรียบร้อยค่ะคุกกี้รสมัทฉะโอเคอย่างนั้นมันก็ยังออกง่ายกว่าไออัศวินเมอร์คิวรี่อะฮะ แต่รู้สึกเอฟเฟกต์เปิดตัวมันคล้ายๆกับไอคุกกี้นี่เนาะไอโอลีฟอะเอฟเฟกต์เปิดตัวคล้ายๆกันมากเลย นี่มาไม่มีอะไรฮู ฮู มาดูกันว่าอีกตัวเราจะได้คุกกี้มัทฉะหรือเปล่า หวังว่าจะได้อีกตัวหนึ่งนะเพราะว่าอย่างน้อย1ดาวก็ยังดี ปึ๊บยัง มาแล้วตัว epic ตัวที่2ได้เป็น โอ้โหลาเต้ ลาเต้มีใครอยากกินไหมฮะ หอมหวานเลยโอ้โหตัวแบบนอก beta จะจัดเลย โอเคอย่างน้อยก็ได้มัทฉะโลนี้หวังว่าโลต่อไปเราจะได้มัทฉะนะฮะตอนนี้เราสุ่มมาประมาณ6โลแล้วใช่ไหม2 4 6ใช่ครับ6โลแล้ว โลที่7เร็วจังว่าแป๊บๆ6โลแล้วจะว่าไป เนาะ โอเคตาหวานได้อยู่ได้อยู่ หวังว่าจะได้ดีๆโอ้ได้ตัวหนึ่งนะแต่ว่าเราเชื่อมั่นว่ามัทฉะ ก็ได้นะหรือถ้าดวงดีกว่านี้ออก super epic เป็นต้นไปก็ได้อย่างน้อยอันนี้ก็นับว่าดวงดีนะฮะ ได้มาอีก2เศษอุ้ยอีก2เศษขึ้นไอ้นี่นะฮะขึ้น1ดาว โอเค อู้ได้อันนี้มาอีก2เอ้ยได้มาอีก1สวย แล้ว epic มาแล้วจังหวะนี้เป็น โอ้โหซอสพริก โอ้ ท้อแท้โอเคฮะ1ดาวเรียบร้อยได้22เศษละ โอเคเราเมื่อกี้โลที่7เนาะตอนนี้เหลืออีกกี่โลเหลืออีก3โลนะโอเคโลที่8การันตีโอเคสวย ริงกี่ตัวดีกว่า ได้กี่ตัวตัวเดียวฮะโอเคถือว่าได้อยู่ได้อยู่ดวงวันนี้ใช้ได้อยู่นะดวงวันนี้ไม่แย่แต่แค่หลุดเลท เหมือนวันก่อนเลยแต่ก็ไม่แย่ฮะเพราะมันยังได้เร็วอ่ะมันได้เร็วแบบมันอย่างน้อยมันมีความหวังอะฮะว่าได้ แต่อัศวินเมอร์คิวรี่อ่ะคือเราทั้งไม่ได้เราได้ตัวตอนท้ายๆคือแบบแทบหมดหวังและบวกกับเราเก็บเศษไม่ได้เลยฮะเศษได้นิดเดียว พอมันตัวนี้คือเก็บเศษได้โอเคมาแล้ว epic ได้เป็น เฮ้ย <laughs> legendary ว่ะเอาดิดวงดีวันนี้ ได้เป็นราชินีน้ำแข็งโอเค ไม่ใช่ราชินีน้ำแข็งนี่นางฟ้าทะเลจำชื่อผิด แต่ถามว่าดีไหมมันก็เกือบดีอะฮะถ้าเป็นตัวแบบราชินีน้ำแข็งหรือแบบเป็นอะไรนะไอแสงจันทร์อะมันจะดีกว่านี้ โอ้โห ตอนนี้สุ่มไปทั้งหมด8โลนะฮะโลที่9โดดมาตัวเดียวมีลุ้นอยู่มีลุ้นอยู่ เอ้ยแล้วมันตาหวานไงโอเคมีหวังอยู่มีหวังอยู่ โอเคได้1ตัวฮะ แต่จริงๆเมื่อกี้ Legendary ถ้าได้ตัวอื่นจะดีกว่ามากเลยอะไอตัวนางฟ้าทะเลเหมือนมันตก beta ไปแล้วอะ โอ้เศร้าเศร้าไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ Legendary ครับบอกว่าวันนี้ดวงเรามีนะฮะ ไม่เหมือนไอ้เมอร์คิวรี่บางตัว <laughs> โอเคได้หินอะไรนะฉลามเชอร์เบกอีก3ฮะ ขอแบบ มัทฉะมามัทฉะเข้มๆเลย ได้เป็น โอ้โห ไอ้อะไรคุกกี้รสมิ้นท์หลุดตีมอีกแล้วว่ะมัทฉะมันสีเขียวอะไม่เอาสีฟ้าดิโอ้โถเอ้ย คุกกี้รสมิ้นท์น่ะ ถามว่าได้ไหมมันก็ได้แหละมันมีช่วงนึงที่ผมใช้อยู่แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช้แล้วมันตกเบต้าแบบตกแล้วอ่ะ โถ่เอ้ยเกลืออะไรขนาดนี้วะเนี่ย เราเหลือโลสุดท้ายนะฮะ โดดมา2ตัว มีลุ้น เอ้ยสมแล้วที่เป็นช่องเรานะฮะโลสุดท้ายต้องตาหวานนะฮะแหม หวังว่ามัทฉะขอร้องล่ะมัทฉะออกไปอีกสักตัวเหอะนี่มันดวงจะเกลือพอๆกับไอ้เมอร์คิวรี่เลยนะเมอร์คิวรี่ออก1ตัวแต่ว่าเศษไม่ครบนะแต่อันนี้ได้มา1ตัวแล้วกับเศษครบมาเลย1ดาวอย่างน้อยตอนนี้หวังว่าถ้ามันให้อีกตัวหนึ่งก็ยังดีฮะ มันไม่เกลือมากไงถ้าได้สัก2ตัวใน 30,000 เพชรอะ <coughs> มาแล้วมันมาแล้วไงจังหวะนี้ได้เป็น โอ้โหไออะไรนะ บาร์ชีสเค้ก โอ้โหไอบาร์ชีสเค้กนี่ผมก็ปั้นดาวไปเยอะแล้วนะเพราะว่าผมสุ่มในคลิปนั้นไป 60,000 แล้วไหนจะแบบเอาเศษมาแลกมันขึ้น5ดาวอะฮะ โอเคทำ6ดาวเลยเข้าใจ